สวัสดีครับ นะครับอยู่กับผมสัญชัยนะครับอยู่ในช่อง ninaติวเตอร์กฎหมายนะครับคลิปนี้นะครับพี่ซัน จะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวข้อมันก็คือชื่อว่าตำแหน่งงาน ศาลปกครองพนักงานราชการ 17 ตำแหน่งรู้ก่อนสอบนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาเขาเรียกว่า แจกแจงและมาเล่าสู่ฟังแล้วกันว่า พนักงานราชการที่เปิดสอบกันนี่นะครับ ของศาลปกครองนี่รู้ไหมว่ามันมี ตั้ง 17 ตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็นไปตามกฎหมายเลยนะครับ พี่สันก็นั่งไล่ เท่าที่ไล่ได้มันมีอยู่ 17 ตำแหน่งนี่แหละนะครับ ไปดูกันไหมนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตฝากนะครับ ใครที่ สนใจติวนะครับพนักงานคดีปกครอง หรือว่าพนักงานคดีปกครองแบบรับโอนชำนาญการหรือเจ้าหน้าที่ศาลปกครองหรือว่าเลขานุการองค์คณะประจำศาลปกครองก็ ทักสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือลงทะเบียนติวได้เลยนะครับผม แล้วก็ ใครสนใจ แนวข้อสอบนะครับ ของเลขานุการประจำองค์คณะนะพี่ซันแจกฟรี100 ข้อเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มนะ กลุ่มติวนะครับเป็นมินิคอร์สนะครับ ก็ เข้ามาสแกนได้เลยนะครับหรือว่าทักไปแล้วก็ขอเข้ากลุ่มได้นะครับ เอาละนะครับ พี่ซันขอข้ามสไลด์นี้มาก่อนนะครับ พนักงานราชการในศาลปกครองมีกฎหมายนะครับระเบียบกขปนะว่าด้วยพนักงานราชการสำนักงานศาลปกครองปี 2568 คือถ้าตอนอัดคลิปนี้ก็คือถือว่าใหม่มากนะครับ ใหม่มากเลยก็คือปี 68 ตอนนี้อัดปี 68 นะอนาคตก็อาจจะเป็นปี นานนะครับ ตอนที่อัดนี่ใหม่มากเลยเอามาอัดเลยพอดีเลยเขาประกาศสอบพอดีนะครับ ก็เลยเป็นการมาแบบ ไหนๆจะสอบแล้วนะครับใครที่อยากเข้าทำงานที่ศาลปกครองนะครับ พนักงานราชการเนี่ย มัน มันมีแบบไหนกันบ้างนะครับพอดีก็มีกฎระเบียบขึ้นมาพอดีเลยไปดูได้ที่ข้อ11กับข้อ12นะวันนี้เหมือนกับแบบ <laughs> มาพูดข้อกฎหมายเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดกฎหมายจะซีเรียสไปอะเนาะนะครับ พี่สันก็เลยทำแบบสไลด์ง่ายๆมาให้ดูนะครับ พนักงานราชการศาลปกครองมันมีอยู่2ประเภท ในกฎหมายบอกนะนี่ ในข้อที่ 11นะพนักงานราชการสำนักงานศาลปกครองมี2ประเภทประเภทแรกก็คือ พนักงานราชการสำนักงานศาลปกครองทั่วไป ประเภทที่1นะ มันก็จะมีพนักงานราชการที่ปฏิบัติงานแบบประจำทั่วไปงานด้านบริการด้านเทคนิคบริหารทั่วไปงานวิชาชีพเฉพาะแล้วก็งานเชี่ยวชาญเฉพาะ อันนี้แบบทั่วไปเลย นะครับ อันที่2ก็คือแบบ พิเศษ นะครับ เป็นพนักงานราช แบบพิเศษนะครับก็คือ กรณีที่2นี้ กรณีที่ต้องใช้แบบความเชี่ยวชาญสูง มากเป็นพิเศษ กฎหมายใช้คำนี้นะ เชี่ยวชาญสูงมากเป็นพิเศษ นะครับ แล้วก็ เหมือนกับกฎระเบียบเขียนไว้ว่า เพื่อให้ปฏิบัติงานในเรื่องที่มีความสำคัญและจำเป็นเฉพาะเรื่องหรือมีความจำเป็นต้องใช้บุคคลในลักษณะดังกล่าวคล้ายๆว่าหาตัวแทนไม่ได้อะ คัดเลือกใครไม่ได้ต้องคนนี้ลักษณะแบบนี้ใช่เลยอย่างเงี้ย เท่าที่อ่านนะไปอ่านระเบียบอีกทีหนึ่งนะครับมีสองแบบ ไหนบอกว่ามี17ละพี่ <laughs> น้องๆบอกไหนบอกมี17ทำไมมี2อ้าวเดี๋ยวไปดูกัน นี่ในข้อ11นะเอามาดูข้อ12นี่ไงนะครับ พี่สันนั่งไล่ก็ได้17นะ ถ้าใครไล่ได้เยอะกว่าหรือน้อยกว่าก็บอกมาได้นะ ถ้าที่นั่งไล่เนี่ยก็17นะนั่งไล่2รอบ นะครับพนักงานราชการเนี่ยมัน แบ่งเป็นอยู่6กลุ่มนะครับ6กลุ่มงาน นะครับแล้วก็มีการแบ่งลักษณะ จำแนกตามกลุ่มงานตามลักษณะงานแล้วก็ผลผลิตของเนื้องานนะครับ เป็น6กลุ่มแล้วก็17ตำแหน่ง นะครับ มาดูซิน้องๆที่จะสอบเข้าไปเนี่ย เอาตำแหน่งไหนชอบตำแหน่งไหนนะครับ กลุ่มแรกนะพี่สันไล่กลุ่มก่อนนะกลุ่มแรกคือกลุ่มงานบริการ กลุ่มที่2งานบริหารทั่วไปแล้วก็กลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะและกลุ่มงานเทคนิค กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะแล้วก็กลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษ มีตั้ง6กลุ่ม นะครับ กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะกับ กลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ย พี่ซันจะพูดก่อนนะ จะพูดนิดเดียวนะครับ ก็คือเหมือนเขาจ้างมาประกาศรับสมัครจ้างมาแบบเฉพาะคนเลยเหมือนเผื่อไว้อะ เขียนเผื่อไว้ว่า จะประกาศแบบ เอาคนแบบ ทั่วๆไปไม่ได้อะเหมือนมีความเฉพาะด้านจริงๆวงการนั้นยอมรับเป็นโครงการแบบ โครงการหรือวงการนั้นนะครับ นะ อันนี้ก็คงแบบเจาะจงอะนะครับ แต่ที่เราจะมาพูดกันในคลิปพี่สันจะพูดแค่นี้นะ2อันนี้นะ แต่ที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ 4กลุ่มงานซึ่งเปิด บ่อยมาก นะครับ เอ้าพี่สันลองไล่สิ คุ้นๆไหมว่าตำแหน่งไหนบ้างใครเคยสอบบ้างนะครับ กลุ่มงานแรกก็คือ ก <coughs> ลุ่มงานบริการก็คือมีพนักงานหน้าบัลลังก์นะครับ เพิ่งสอบไปเมื่อต้นปีนี่แหละมั้ง พี่ซันเพิ่งติวเสร็จไปนะครับมีคอร์สติวนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับพนักงานเดินหมายนะครับพนักงานรับโทรศัพท์พนักงานขับรถยนต์นะครับแล้วก็พนักงานธุรการนะครับอันนี้ก็มีคอร์สติวนะครับ นี่คือกลุ่มงานบริการนะครับ ถ้าใครเป็นพนักงานคดีปกครองสอบพนักงานคดีปกครองมานะครับ อยากสอบพนักงานคดีปกครองทำไมมันไม่มีอ่ะนั่งไล่ดูแล้วเนี่ย อันนี้เป็นพนักงานราชการนะครับ ถ้าเป็นพนักงานคดีปกครองจะเป็นเขาเรียกว่าข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง จะอยู่อีกหมวดหนึ่งของ ฝ่ายหนึ่งของเขาเรียกว่าตำแหน่งเนาะ อันนี้เป็นพนักงานราชการนี้จะมีลักษณะเป็นแบบ เหมือนสัญญาจ้าง แบบ ปีแรกต่อ1ปีแล้วก็ประเมินแล้วก็ต่ออีก5ปีอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ <coughs> นึกออกไหมนึกออกไหม นะครับ แต่เงินเดือนเยอะนะครับ ไปอ่านดูได้นะครับไปอ่านดูได้ แล้วก็ต่อไปกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปนะครับก็จะมีเลขานุการประจำองค์คณะนะครับอันนี้ก็มีคอร์สติวนะครับ แล้วก็ที่ 3 ก็คือเจ้าหน้าที่ศาลปกครองนะครับก็มีข้อติวเหมือนกันนะใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ น้องๆอาจจะ <coughs> สงสัยว่า เจ้าหน้าที่ศาลปกครอง เอ๊ะ เพิ่งสอบแบบรับโอนไปเป็นข้าราชการเอ๊ะทำไมมันมีหลายแบบเลยนะครับแบบพนักงานราชการที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาลปกครองนี่ก็มีคือตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่3นี่แหละนะครับ เนี่ย นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ศาลปกครองที่เป็นข้าราชการอีกนะแบบทั้งสอบตรงรับโอนก็มี ซึ่งแบบรับโอนเป็นข้าราชการนี่ซันก็เพิ่งติวน้องๆไปนะครับ แบบรับโอนก็มีเนาะก็เปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งต่อไปนะตำแหน่งที่4คือบรรณารักษ์นะครับ บรรณารักษ์แล้วก็ อันที่5ก็คือพนักงานแปลนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะนะครับ ก็จะมีพนักงานคอมพิวเตอร์วิศวกรโยธาแล้วก็สถาปนิกนะครับผม แล้วก็ กลุ่มงานอีกกลุ่มงานหนึ่งก็คือกลุ่มงานเทคนิคก็คือนายช่าง เป็นนายช่างเนาะนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันก็วนเปิดประกาศสอบวนอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ไม่ว่าทั้งส่วนกลางหรือว่าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็พี่ซันเปิดในเว็บไซต์บ่อยๆ ก็จะเห็นประกาศกันวนกันไปนะครับเพราะว่า ทุกอย่างก็ต้องต่อเนื่องกันเนาะนะครับนี่แหละทั้งหมด17 ตำแหน่งพี่ซันนั่งนับอยู่นะ 6 5 11 12 13 4 15 16 17 17 ตำแหน่งนะครับ <coughs> ใคร สอบ ตำแหน่งไหนบ้างนะครับพิมพ์มาบอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ แต่เท่าที่พี่ซันเปิด ติวตรงนี้นะก็จะมีพนักงานหน้าบัลลังก์ก็ติวไปแล้วนะครับพนักงานธุรการก็ติวไปแล้วนะครับ ขณะที่อัดคลิปเนี่ยก็จะมีเลขานุการองค์คณะกับเจ้าหน้าที่ศาลปกครองนี่ครับตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้นะ เลขานุการกับเลขานุการประจำองค์คณะไม่เหมือนกันนะครับ เลขานุการประจำองค์คณะนี้จะอยู่กับ ทำหน้าที่ ใกล้ชิดกับตุลาการเลยก็คืออยู่นั่งอยู่หน้าห้องตุลาการเลยนะครับ คอยเขาเรียกว่า support ผู้พิพากษานั่นเองพูดง่ายๆนะครับ <coughs> นึกออกไหมนะครับ กับเจ้าหน้าที่ศาลปกครอง อีกตำแหน่งหนึ่ง ที่พี่ซันตอนพี่ซันอัดตอนนี้นี่ตอนนี้เลย เปิดพร้อมกันเนาะ <laughs> เปิดพร้อมกันประเด็นปัญหามันก็คือ มีน้องๆจะติวนั่นแหละครับทักมาถาม นะทักมาถามว่า เอ๊ะ จะเอาตำแหน่งไหนอ่ะ มันสอบพร้อมกันให้เลือกตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับ ก็ ถามเยอะมากพี่ซันก็เลยทำคลิป นะครับ ทำคลิปไว้ต่างหากสามารถเข้าไปดูได้นะ ว่าจะเลือกตำแหน่งไหนดีสมมุติว่ามันเปิดพร้อมกันเนาะแต่ถ้าในอนาคตมันเปิดแยกกันนะครับ เปิดไม่พร้อมกันก็โอเคปัญหานั้นก็ไม่มีนะ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองก็อาจจะทำงานในส่วนของ ฝ่ายสนับสนุนอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่หน้าห้องหน้าห้องต้องเป็นเลขาประจำองค์คณะตัวนี้นะครับ เห็นไหม อาจจะอยู่ตรงที่ออกหมายก็ได้รับฟ้องก็ได้นะครับตรงนี้เจ้าหน้าที่ศาลปกครองเนี่ยอยู่หลายที่เลยนะครับแล้วแต่ว่าจะได้รับมอบหมายเนื้องานไปส่วนไหนนะครับ แต่วุฒิตรงนี้กว้างกว่านะครับกว้างกว่าเจ้าหน้าที่ศาลปกครองรับวุฒิเยอะกว่าไม่เฉพาะแบบนิติหรือว่ารัฐศาสตร์รปส บัญชีก็รับอะไรเยอะเยอะเลยไปอ่านประกาศดูได้นะครับ ส่วนเลขานุการประจำองค์คณะนี่ จะมีความเฉพาะเข้าไปอีกนะครับ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะ เลขานุการองค์เฉพาะก็คือรับเฉพาะวุฒินิติศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็รปสนะครับ แล้วก็ เป็นตำแหน่งที่ ใช้กฎหมายอยู่นะใช้กฎหมายอยู่ว่า ใช้กฎหมายตรงที่ว่าส่วนนี้ ขั้นตอนนี้คดีถึงไหนแล้วขั้นตอนนี้สำนวนควรไปที่ไหนยังไงมันจะมีอยู่ในกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ต้องตรวจช่วยพนักงานที่ดีปกครองตรวจเอกสารว่าเอ๊ะที่จะส่งท่านเรียบร้อยไหมก็ต้องมีความรู้บ้างนะครับ นึกออกไหมความรู้ทางกฎหมายบ้าง นะครับอาจจะไม่เท่าพนักงานที่ดีปกครองนะครับแต่ก็ต้องรู้นะครับ ระดับหนึ่งนั่นเองนะนี่คือตำแหน่งเลขานุการประจำองค์คณะนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่ น่าจะเฉพาะไปเลยแล้วครับเฉพาะทางไปเลยเนาะแต่ส่วนที่เป็นกลุ่มบริหาร ทั่วไปนี่ก็จะแล้วก็กลุ่มบริการก็จะคุ้นๆกันนะครับ มีเห็นบ่อยเนาะนะครับ โอเคใครสนใจตำแหน่งไหนนะครับลองดูนะนี่แหละมีทั้งหมด17ตำแหน่งด้วยกันนะครับหลักๆก็จะมีลบออกไป2เนี่ยเนาะก็จะมี15ตำแหน่งที่ วนกันบ่อยๆมากๆนะครับเปิดวนสลับกันไป นั่นเองครับสีเนี่ย ที่พี่ทำสีแตกต่างกันไว้ นะครับ โอเคก็ รู้แล้วเนาะพี่ขออนุญาตแนะนำนะครับที่พี่ซันเปิดคอร์สติวเลยนะครับก็ ลองอ่านดูนะแนะนำคอร์สนะครับใครสนใจ ก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะ ปิดคลิปนี้นะครับก็เพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับใครที่ อยากหาข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลว่า จะติวจะสอบหรือจะวางแผนการสอบ นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นยังไงบ้างพี่ซันก็มีคลิปไว้ให้นะครับ นี่คลิปเลขานุการองค์นะครับสถิติเรียกเข้าทำงาน นะครับแล้วก็แนวทางติวของเจ้าหน้าที่ศาลปกครองแล้วก็เลือกตำแหน่งไหนดีนะครับบางคนลังเลมากพี่ก็ทำคลิปไว้ซะเลยนะครับ ที่ทำไว้เนี่ย หลักๆก็คือ ถามเหมือนกันเลยคำถามนะครับพี่ซันก็จะตอบเหมือนกัน พี่ซันก็เลยทำคลิปไว้เลยนะครับเนี่ยเหมือนคลิปที่ฟังอยู่เนี่ยพี่ก็ซันก็ทำไว้ลองแล้วว่ามันต้องมาถามฉันแน่ๆเลย <laughs> น้องๆนะครับยินดีนะครับ แต่ ประหยัดเวลาทำไงล่ะตอบเหมือนกันน่ะ ก็ทำเนื้อหาไว้แล้วก็ส่งลิงก์ไว้จบเลย ประหยัดเวลานะครับเอาเวลาไป <laughs> ดูซีรีส์เกาหลีดีกว่าเนาะนะครับ โอเคนะก็มีเนื้อหานะในช่อง YouTube นี่แหละก็ค้นเพิ่มอันนี้เป็นบางส่วนนะมีเนื้อหาอีกเยอะเลยนะครับ หมดแล้วยัง หมดแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ